สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะสำหรับบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะช่วงนี้ต้องจับตาทิศทางนโยบายการเงินหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.นะคะได้ประกาศตัวเลข GDP ออกมาซึ่งแม้ว่าจะมองว่าเศรษฐกิจปีนี้ค่ะจะปรับตัวดีขึ้นแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่หลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะนโยบายการเงินของหลายประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะส่งผลทำให้ค่าเงินบาทเกิดความผันผวนค่ะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เลขาธิการสสช.ได้เรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลเรื่องอัตราดอกเบี้ยเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการลงทุนภายในประเทศรวมทั้งช่วยเหลือภาคส่งออกเพราะหากอัตราดอกเบี้ยในประเทศยังสูงกว่าประเทศอื่นนะคะจะทำให้เงินไหลเข้ามาเก็งกำไรส่งผลให้เงินบาทแข็งค่าเป็นอุปสรรคต่อภาคส่งออกส่วนมุมมองนักเศรษฐศาสตร์นายอมรเทพจาวลาผู้อำนวยการสำนักวิจัยสายบริหารความเสี่ยงธนาคาร CIMB ไทยมองว่าการปรับลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยภาคการส่งออกมากนักเนื่องจากการส่งออกไทยมีปัญหาในเชิงโครงสร้างมากกว่าด้านราคาอย่างไรก็ตามค่ะคงต้องติดตามการดำเนินนโยบายการเงินของประเทศอื่นๆในภูมิภาคด้วยว่าจะเป็นไปทิศทางใดซึ่งถ้าส่วนใหญ่ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงก็อาจเป็นแรงกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องปรับลดดอกเบี้ยลงตามค่ะ ส่วนวันนี้นะคะครบรอบ 83 ปีกรมสรรพสามิตค่ะโอกาสนี้อธิบดีกรมสรรพสามิตนายสมชายพูลสวัสดิ์ได้เปิดเผยถึงผลการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตในปีนี้นะคะทำได้เกินเป้าค่ะทั้งภาษีน้ำมันเหล้าบุหรี่สูงเกินคาดค่ะโดยการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตในช่วง 4 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2558 สูงกว่าเป้าหมายกว่า 1,000 ล้านบาทเนื่องจากปริมาณการจัดเก็บภาษีน้ำมันเครื่องดื่มทั้งที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ภาษีบุหรี่และสุราเพิ่มสูงขึ้นเพราะมีเทศกาลวันหยุดติดต่อกันหลายวันส่งผลให้มีการจับจ่ายใช้สอยสินค้าดังกล่าวทั้งในส่วนของคนไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยจึงมั่นใจว่าการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตในปีนี้จะสูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้ที่ 420,000 ล้านบาทคาดว่าจะถึง 440,000 ล้านบาทแม้ว่าช่วงนี้การจัดเก็บภาษีรถยนต์จะต่ำกว่าเป้าหมายแต่ก็มีแนวโน้มดีขึ้น ส่วนการปรับโครงสร้างภาษีด้วยการจัดเก็บภาษีตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นภาษีสิ่งแวดล้อมหรือภาษีชาเขียวขณะนี้ยังไม่มีนโยบายมาจากรัฐบาล ด้านกระทรวงพาณิชย์รายงานผลการประมูลข้าวในสต็อกรัฐบาลนะคะล็อตแรกของปีนี้ค่ะปริมาณเกือบ1ล้านตันเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการประมูลแบบยกคลังนะคะจำนวน 168 คลังค่ะซึ่งผลการประมูลขายข้าวที่ได้รับความเห็นชอบจากประธานกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว พบว่ามีผู้ชนะการประมูล 38 รายค่ะปริมาณข้าวรวมกว่า 490,000 ตันจาก 112 คลังมูลค่ากว่า 7,000 ล้านบาทโดยข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ราคาเฉลี่ยตันละ 23,010 บาทถึง 31,000 บาทและข้าวขาว 5% ราคาเฉลี่ยตันละ 7,650 บาทถึง 12,220 บาท ทั้งนี้นะคะได้มีการยกเลิกการเสนอซื้อข้าวของบริษัทสยามอินดิก้าจำกัดที่ขาดคุณสมบัติและยกเลิกการขายข้าว 47 คลังให้กับบริษัท Empire Development จำกัดเพราะจากการตรวจสอบเชื่อว่าเป็นกลุ่มหรือเครือเดียวกันและมีลักษณะเป็นตัวแทนอำพรางของบริษัทสยามอินดิก้าและมีข้าว 9 คลังค่ะที่ไม่มีผู้ยื่นซองเสนอซื้อ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเร่งเดินหน้าแผนฟื้นฟูเพื่อแก้ปัญหาหนี้เสียกว่า 47,000 ล้านบาทนะคะซึ่งคิดเป็นร้อยละ 44 ของสินเชื่อโดยตั้งเป้าจะพ้นสภาวะขาดทุนภายในปีนี้ค่ะ นายชัยวัฒน์อุทัยวันประธานกรรมการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจะเร่งแผนฟื้นฟูด้วยการปรับโครงสร้างหนี้โดยมีมาตรการช่วยเหลือลดหย่อนหนี้เพื่อจูงใจให้ลูกหนี้ชำระหนี้คงค้างหรือปิดบัญชีส่วนลูกหนี้ที่ไม่ให้ความร่วมมือในการเจรจาหนี้หรือหยุดดำเนินกิจการไปแล้วธนาคารจะดำเนินคดีตามกฎหมายขณะเดียวกันจะขยายฐานลูกค้ามุสลิมให้มากขึ้นด้วยการย้ายบางสาขาที่มีลูกค้าใช้บริการน้อยไปยังสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อลดค่าใช้จ่ายและให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าถึงสถาบันการเงินได้ง่ายขึ้นตั้งเป้าว่าจะเพิ่มลูกค้าให้ได้1ล้านคนภายใน3ปีทั้งนี้คาดว่าภายในปีนี้จะสามารถลดหนี้เสียได้ประมาณ 20,000 ล้านบาทและเรียกเงินสำรองกลับเข้าสู่ธนาคารได้ประมาณ 10,000 ล้านบาท มั่นใจว่าธนาคารจะสามารถพ้นจากสภาวะขาดทุนได้ภายในปลายปีนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ดัชนีปรับตัวลดลงจากแรงขายทำกำไรค่ะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดทำการในวันจันทร์เนื่องในวันรำลึกประธานาธิบดีสหรัฐก่อนที่จะไปดูหุ้นไทยไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันก่อนค่ะโดยดัชนีนิกเกอินะคะตลาดหุ้นโตเกียวปิดภาคเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงไป 43.58 จุดแตะที่ 17,961.19 จุดเนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากที่ดัชนีปรับตัวสูงขึ้นเมื่อวานนี้รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการเจรจาปัญหาหนี้ของกรีซส่วนหางเซ็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น 93.85 จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนเพิ่มขึ้น 26.46 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหวผันผวนค่ะปิดภาคเช้าดัชนีปรับตัวลดลงไป 7.60 จุด ดัชนีแตะที่ 1,600.44 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 24,161 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบยังคงที่นะคะจากความกังวลในเหตุการณ์ความไม่สงบในลิเบียที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐอยู่ที่ 52 เหรียญ 78 เซนต์ต่อบาร์เรลขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับลดลงเพียง 3 เซนต์ค่ะและน้ำมันดิบดูไบปรับขึ้นมา 61 เซนต์มาปิดที่ 57 เหรียญ 66 เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำค่ะวันนี้ราคาทองในบ้านเราปรับลดลงไป 50 บาทต่อบาททองคำส่งผลให้ทองคำแท่งราคารับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 18,900 บาทขายออก 19,000 บาทถ้วนส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 19,400 บาทค่ะ